ยังทำนี่ครับต่างคนต่างชิงจังหวะครับ
อืม ชิงชิงสายออกก่อนแล้วครับเขาทรายน้อย
เหนือเพชรขวางหน้าไว้ ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวา
ชื่อชั้นนี่กางเกงสีแดงมาก่อนนะมวยคู่นี้ แต่ว่าดูครับรูปร่าง สูงยาวกางเกงสีน้ำเงินเหนือเพชรสอพวงทองเอาโอ้โหลูกนี้เทนกวาดลานครับ
นี่ครับ
เหลี่ยมที่สอง
โอ้โห
แหม เล่นเอาฮือฮาแล้วครับ
แข้ง แข้งซ้ายเขาซ้ายน้อยเริ่มออกแล้วครับหมัดซ้ายด้วย เจอเข่าซ้ายของเหนือเพชรซะบ้าง โอ้ยครับคนละที ออกแข้งซ้ายครับเหนือเพชร
เตะไปสามแข้งยกสี่ขวานายจิ้มด้วยเข่าซ้าย
โอ้ย
ตี
เขาซ้ายน้อยดิเด้งตีแล้วครับอย่างนี้
หนีไม่ออกจำเป็นต้องสู้ในนะครับ เข่าของเหนือเพชร
เหนือเพชร
โอ้โห
เอานะครับมานัวเนีย
กดล็อก แยกปล่อยมือปล่อยมือ
นี่ครับจังหวะจับนี่นะครับว่าใครจะตีได้เดียวกัน
โอ้ย
แย่งชิงครับตี ตีขวา ตีเข่าขวา
โอ้โห ตีไม่เลี้ยงแล้วครับแบบนี้
ตีเข่าซ้ายมาเหนือเพชร้
โอ ย สูงสูงยาวยาวยกแล้วถึงแล้วครับเข่าของทางด้านเหนือเพชร
ออกแข้งซ้ายมาครับเข่าซ้ายน้อย
แข้งซ้ายจะหยุดอยู่ไม่อ้ยู่ครับ
โอ ยเข่าซ้ายเหนือเพชร
ขึ้น
โอ้ยกระแทกด้วยเข่าซ้าย
โอ้ย
เข่าซ้ายน้อยเข่าซ้ายคาไว้ตีเข่าซ้ายเข่าซ้าย ตี เหนือเพชรตีบ้าง
นี่แหละครับ
เข่าซ้ายน้อยตีซ้ายตีซ้าย
สองหมื่นบาทเป็นรางวัลพิเศษครับสำหรับคู่นี้
โอ้ยครับจังหวะนี้ครับโอ
อ้าว
้ย
ยก สุดท้าย
เอาละครับแข้งซ้ายสองแข้งเข่าซ้ายน้อย สามแข้งสี่แข้ง
โอ
โอ้
้
ยครับแข้งขวาเหนือเพชรเอา
ย อ้าว เอาลงจนได้แล้วครับ อ้าว
เอาครับแข้งซ้ายทีนึงเข่าซ้ายน้อย
หมด
หมดยก
ยกสุดท้าย รอแข่งขันชูมือด้านมุมน้ำเงินครับ เหนือเพชร สอพวงทองชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกัน